เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม จัดพิธีปวารณาออกพรรษา ณ วัดพุทธภาวนารามค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ศาลาจตุรมุข วัดพุทธภาวนาราม ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ พระมหาวิโรจน์ อัคคปัญโญ เจ้าอาวาสวัดพุทธภาวนาราม ประธานฝ่ายสงฆ์ ได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันปวารณาออกพรรษา ฟังธรรมเทศนา โดยมีคณะพระภิกษุสามเณรจำนวน สิบเจ็ด รูป ตลอดจนอุบาสกอุบาสิกาและผู้ถือศีลปฏิบัติธรรม เข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียงนะคะ วันออกพรรษาเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นวันที่พระสงฆ์อยู่จำพรรษาครบไตรมาสสามเดือนในช่วงฤดูฝน ตามพระพุทธบัญญัติ ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด แล้วมาออกพรรษาในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด วันออกพรรษายังเป็นวันปวารณาหรือวันมหาปวารณา ซึ่งหมายถึงการแสดงออกถึงความเต็มใจที่จะยอมรับคำตักเตือนของสงฆ์ ซึ่งก็คือวันที่พระภิกษุเปิดโอกาสให้เพื่อนพระภิกษุได้ว่ากล่าวตักเตือนกันด้วยเมตตาจิต เมื่อได้พบเห็นหรือสงสัยในพฤติกรรมของกันและกันที่ได้จำพรรษาร่วมกัน โดยพระพุทธองค์ได้ทรงบัญญัติให้ทำพิธีปวารณาแทนการพิธีอุโบสถสังฆกรรมในช่วงเวลาเข้าพรรษา เพื่อให้พระภิกษุได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดนั่นเองค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ